สวัสดีครับผม <coughs> เช่นเดิมเช่นเคยครับ เราต่อจะว่าว่ามีหยังมาฝากครับผม มีแต่พ่วงข้างสวยๆนะครับผม เช่นเดิมเช่นเคยครับ นี่นะครับ พ่วงข้างสไตล์เบ้าต่อจวครับผม เฟรมใหญ่ครับ โช้คเดียวโช้คสามตัวครับผม คันนี้พิเศษใส่ล้อแม็กครับผม แบบนี้นะครับ เฟรมใหญ่เฟรมสวยบางคนเป็นบางคนยางครับ ล้อแม็กสวยๆยางไม่โช้คหลังไม่แต่ว่าโช้คเดียวนั่นเป็นโช้คเก่าเด้อพี่น้อง เฟรมใหญ่ครับเฟรมแดด นี่แหละครับ การปูพื้นปูนั่นก็เบิ่งเอาครับใส่เหล็กก็มาในถึงคันนะครับหกหุ่นเบิดคันครับผม เหล็กปูพื้นเป็นเหล็กนิ้วสองครับ นี่ในโตซาเล้งหม่องใส่งานก็ห้าสิบเจ็ดเซนครับผม รวมเบิดเป็นเก้าสิบครับความยาวมันร้อยสิบ ความยาวร้อยสิบครับหม่องใส่งานนี่ครับนี่ข้างในมันนี่จากคันนี่ครับผม นี่นะครับ สวยๆครับ จัดไปครับผม นี่ครับเมาตัวจะว่าเฮ็ดแนวนี้นะครับผม อยู่บ้านเขาครับ ถ้าราคาตัวนี้ราคาอยู่ห้าพันครับพร้อมติดตั้งครับผมถ้าว่าติดตั้งอยู่สี่พันห้าครับผม สภาพนี้สี่พันห้าครับยกใส่รถให้พี่น้องไปติดตั้งเองได้เลยครับ ทนทานแข็งแรงดูแต่เฟรมก็รู้ครับผม ใส่โช้คให้สามตัวไปเลยไม่ต้องใส่สองคือเขาครับ นี่ลงจริงขายจริงครับบ่ได้ลงตัวลงหลอกครับผม นี่ครับ ตัวนี้สิเป็นท้าอยากท้าทึบเนี่ยครับ เป็นของลูกค้าสั่งไว้ครับผมคันนี้เป็นท้าสีน้ำเงิน กับเขียว เขียวตองกล้วยอ่อน นี่ครับผม แต่ถ้าบ่เป็นล้อแม็กของเมาตัวจะว่าขายพร้อมติดตั้งก็สี่พันแปดขายยกก็สี่พันสามครับผม สิติดไฟเรียบร้อยเลยครับพี่น้อง ติดสติกเกอร์ สาม เอ็ม แต่ตัวนี้เป็น สาม เอ็ม สีขาว เพราะมัน สาม เอ็ม สีเหลืองครับ ติดไฟให้เรียบร้อยแต่ว่าไฟเบาต่อจะว่าท่านได้ออกมาติดครับผม สภาพก็สิประมาณนี้แหละครับ เฟรมใหญ่ เป็นยางใหม่โช้คหลังคูหลังคูนี่ใหม่แต่ว่าตัวโช้คเดียวเป็นโช้คเก่า เฟรมสิเป็นเฟรมใหญ่ ประมาณนี้ครับผม สุดๆแล้วครับ ความกว้างกันใช้งานถึงหม่องนางนี่มันนี่เก้าสิบคูณเมตร เมตรสิบห้าวงในมันสิเมตรสิบ ใช้งานนี่อยู่ประมาณมีหม่องใส่ของให้พร้อมเรียบร้อยครับผม นี่นะครับ สินค้าเบ้าต่อจะว่ามาฝากกันประมาณนี้แหละครับผม ไว้มาคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้บ่าว ตจวนะครับผม คลิปนี้ลาพี่น้อง สวัสดีครับ